ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกจ้าก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกมาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ วันนี้นึกอยากทานก๋วยเตี๋ยว จัดเลยค่ะรออะไรคะทำทานเองใส่ไก่เยอะๆไปเลยค่ะ นี่ใส่ผักลงไป กระเทียมเจียวค่ะ หอมผักชีลงไปเลย เห็ดหอมจ้า ใส่เห็ดหอมลงไปด้วยค่ะน่าทานเชียวค่ะ ตักน้ำราดลงไปเลยจ้าทุกคนน่าทานมากค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ง่ายๆค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกค่ะทำทานเองที่บ้านโดยไม่ต้องไปซื้อเขาค่ะตบท้ายด้วยพริกไทยค่ะ และพริกป่นใส่ไก่ลงไปจ้าใส่ไก่
Enough? Say when. Say when.
Enough, enough.
You want some?
Yes, please. Frozen. โอ้โห ไม่มีการประณีตเลยค่ะไม่มีศิลปะเลย <laughs> โอ้โห
You said full set.
โอ้ยทำไมต้องขูดถ้วยขนาดนั้นเจ๊ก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 พอแล้ว จะขูดถึงไหนเนี่ย
I wouldn't hit me.
<laughs> ไม่ตีเดี๋ยวจะหยิกทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรวะเนี่ยสิ
Oh, do you want me to get a big spoon?
เดี๋ยว
Me laugh. Don't make me laugh.
ที่รัก เดี๋ยวนะอย่าสั่นอย่าสั่นเดี๋ยวอย่ามืออย่าสั่นโอ้ยมืออย่าสั่นเดี๋ยวมันหล่นไปหมดเลย พูดเร็ว โอ้ย ให้ผัวทำก๋วยเตี๋ยวให้กินนะ ไม่มีคำว่าประณีตเลยค่ะ มีอะไรลุงก็จับโยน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 ลงไปเลย
You put some on mine.
เอาได้ดิอ๋อขอบคุณค่ะอันนี้คือของที่แม่บ้านทำให้ลุงนะคะ อันนี้ <laughs> ของที่ลุงทำให้แม่บ้านค่ะ
Oh, it's quite sharp with vinegar.
You need to stir first. โอเค <laughs> ชิมชิมเออกระเด็นอีกแล้วเธอใจเย็นๆเบาๆ Okay now put something more.
It's okay. I love it. It's okay.
โอเค ไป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 
Generation of bands. Yeah, amazing.
Fantastic band. Thank you very much indeed. Now, Gareth. Let's see how many of our 100 agree with Gareth. Love.
แซ่บไหม ปุ่นเหนียว ปุ่นเหนียวโยโยโยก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 
Correct answer, we will tell you what the correct answer was later.
Thank you very much indeed.
กินไปเล ยโอ้ยอารมณ์ดี เมนูวันนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวค่ะ วันนี้เราทานก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนะคะ ใครนึกเมนูอาหารไม่ออกแนะนำเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก อยู่ที่นี่นะคะ ถ้าอยากทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ต้องทำทานเองเท่านั้นค่ะ เพราะว่าถ้าซื้อเขาก็แพงค่ะ ถ้วยหนึ่งก็ประมาณ ก็หลายร้อยอยู่ค่ะ ทานไปเลยค่ะ